สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคน ครั้งนี้ครูนะครับ ครู Noppadon Jatupaiboon ก็จะมาแนะนำเนื้อหาวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้นักเรียนฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง รู้จักโปรแกรม SketchUp ซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องต่างๆ ดังนี้ เรื่องที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การนำเข้าไฟล์ประเภทต่างๆ เรื่องที่ หนึ่งจุดสอง แนวทางการใช้ SketchUp กับสายอาชีพ เรื่องที่ หนึ่งจุดสาม การเรียกใช้โปรแกรม SketchUp เรื่องที่ หนึ่งจุดสี่ หน้าต่างการทำงานของโปรแกรม SketchUp เดี๋ยวครูจะสรุปสาระสำคัญของแต่ละเรื่องให้นักเรียนฟังนะครับ เรื่องที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การนำเข้าไฟล์ประเภทต่างๆ SketchUp เป็นโปรแกรมสำหรับออกแบบและสร้างโมเดล สาม มิติ โดยออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวาง เหมาะกับผู้ที่สนใจงานด้านการออกแบบโมเดลทั่วไป โดยที่ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ในการใช้งานโปรแกรมสร้างโมเดล สาม มิติมาก่อน ก็สามารถใช้งานได้ เพราะหลักการทำงานของโปรแกรมจะเป็นการร่างภาพด้วยเส้น เมื่อเส้นต่อกันจนเกิดเป็นผิว สอง มิติ และสามารถเปลี่ยนพื้นผิวให้เป็นรูปทรง สาม มิติได้ทันที โดยส่วนใหญ่จะนำมาใช้งานออกแบบเชิงสถาปัตยกรรม งานตกแต่งภายใน งานออกแบบผลิตภัณฑ์ และงานออกแบบดิสเพลย์ เรื่องที่ หนึ่งจุดสอง แนวทางการใช้ SketchUp กับสายอาชีพ SketchUp ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้กับงานด้านการออกแบบเป็นหลัก ดังนั้นจึงเหมาะกับสายงานที่เน้นการสร้างโมเดล ซึ่งมีอยู่หลักๆ สี่ สายงาน ได้แก่ งานสถาปัตยกรรมทั่วไป งานตกแต่งภายใน งานออกแบบผลิตภัณฑ์ งานออกแบบดิสเพลย์ โดยสายงานสอนที่นิยม โดยสายงานที่เป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือด้านสถาปัตยกรรม เรื่องที่ หนึ่งจุดสาม การเรียกใช้โปรแกรม SketchUp การเรียกใช้โปรแกรม SketchUp มี สอง วิธีคือ ดับเบิลคลิกที่ไอคอนโปรแกรมที่หน้าจอ หรือเข้าโดยคลิกที่ปุ่มเมนู Start แล้วเลือกโปรแกรม เมื่อเปิดโปรแกรมครั้งแรกจะมีหน้าต่างเพื่อตั้งค่าการใช้งานของโปรแกรม เรื่องที่ หนึ่งจุดสี่ หน้าต่างการทำงานของโปรแกรม SketchUp เมื่อติดตั้งโปรแกรมแล้ว ส่วนประกอบหลักของหน้าต่างการทำงานของโปรแกรม SketchUp จะประกอบไปด้วย แถบ Title Bar แถบเมนู แถบเครื่องมือ แถบพื้นที่การทำงาน แถบแกนอ้างอิง แถบสถานะ และแถบเครื่องมือกำหนดขนาด อันนี้นะครับก็เป็นการสรุปสาระสำคัญของหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมให้นักเรียนไปศึกษาต่อได้ในใบความรู้วิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ สำหรับครั้งนี้ครูก็ขอจบการแนะนำเนื้อหาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ